สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ขับรถวีโก้ <laughs> มาแก่เอาเฟืองอยู่กองเฟืองเจ้ตู้เย็นพี่น้อง ขอเฟืองนำเพิ่นไปให้งัวเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวแพงเกี่ยวข้าวพี่น้อง ยายอ้วนเกี่ยวข้าวเนาะ เพิ่นให้คนไปเกี่ยวข้าว ถอยรถเข้ามาเอาเฟืองก่อนพี่น้อง ยากพี่น้องเอ้ย ขอเฟืองนำเจ้ตู้เย็น เพิ่นกะให้บ่าวแพงมาแก่เอาเนาะพี่น้อง ขอบมกขอบใจเจ้ตู้เย็นหลายๆ เอาเฟือง บ่าวแพงก็อยากไปเบิ่งข้าวอยู่นา มีสาวเขาแล้วก็สาวนกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ออกไปเกี่ยวอยู่นาบ่าวแพง จ้างเพิ่นพี่น้อง บ่าวแพงก็จ้างคนเกี่ยวข้าวมื้อนี้ แต่เกี่ยวบ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าฝนมาอีกแล้ว ย้านเสอะผ่อนข้าวบ่ทัน เดี๋ยวขนก่อนพี่น้อง แป๊บหนึ่ง สบายดีอีกรอบพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ขนเฟืองซอยบ่าวแพงแหน่ เมื่อยพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อกว่าบ่าวแพงสิแล้วเวียกในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ จนสิเพล ใกล้สิฮอดรถแล้วแหละพี่น้อง ขอนำเจ้ตู้เย็นเพิ่นพี่น้อง พอได้ให้งัวกินช่วงเกี่ยวข้าว เพิ่นก็ให้เอารถมาใส่เอาโลดเพิ่นว่า บ่เอาอันนั้นนำเพิ่นว่า บ่ซื้อก็ซ่าง เอาแต่ค่าน้ำมันเพิ่นว่า เอาน้ำมันเพิ่นแก่เฟืองมาไว้เนาะ เต็มรถแล้วพี่น้อง อยู่ผู้เดียวลำบากแน่ละพี่น้องเอ้ย อดเอาเนาะพี่น้อง ซ้ำๆเกี่ยวข้าวแล้ว <laughs> ฮ้อน เนาะ เดี๋ยวสิยับรถออกไปนอกก่อนเนาะ เราสิได้เพื่องให้งัวพี่น้องเหือแตกเหือแตน เมื่อย พักก่อนพี่น้องพักก่อน ใกล้สิเต็มรถแล้วเนาะเอาเพลงไปก็สิถอกแล้วก็สิออกไปเบิ่ง หน้าอยู่พุ่นเนาะพี่น้องไปเกี่ยวข้าวอีก หลายเวียกหลายงาน ปีนี้บ่แพงโชคร้ายที่สุดพี่น้องเอ้ย ไผก็หนีปะ ปล่อยให้บ่แพงงมอยู่ผู้เดียวนี่ เมื่อย เดี๋ยวโจะไปก่อนพี่น้องบ่แพงสิลงไปยับรถก่อน มาฮอดแล้วพี่น้อง แพงกะ เอาเพื่องให้งัวกิน มาเบิ่ง ลุงเล่นกับปลาทองสาบปูนบ่มื้อนี้ อันปลาเมายังบ่เห็นมาเลยพี่น้องว่าซั่น ตั้งแต่ผู้บ่าวน้อยมานี่ เผาเพิ่นกันนะ
เขาจะหัวแทนผู้ว่าน้อยว่าเผายังบ่เห็นเลย
ปลาทองว่ายังบ่เห็นปลาเมาเลยว่าซั่น
ยังบ่เห็นปลาเมาเอ้ยมื้อนี้เพิ่นเช้าจนเที่ยงยังบ่เห็นปลาเมา
ไปโมบุญบ่จัก
เออสบายดีพี่น้องยังบ่เห็นปลาเมามื้อนี้ว่าเพิ่นไปโม่บุญบ่
<laughs>
บ่เห็นปลาเมามื้อนี้
สาบทางใดนะปะ
จากห้องนอนเพิ่น
เออสาบห้องนอน มันสิเข้ามานอน ไปโมบุญบ่จัก หนึ่งห้องนอนพี่น้องเพิ่นสาบ เล่นกับปลาทองสองคนงอมแงมงอมแงมอยู่
เพิ่นมาอีก สองคน
<laughs>
ปลาเมาก็หายโตมื้อนี้
เมาหายโตพี่น้อง
สงสัยไปหางานแต่งเขาก็บ่จัก
อืม
<laughs> ยังบ่เห็นมื้อนี้ เมื่อวานเห็นแต่เช้าเลยเมื่อวานนี่มื้อนี้บ่เห็น เมื่อวานนี่ ผมมาถามหาบ่าวกองแพงเมื่อวานนี่มื้อนี้บ่าวกองแพงมาถามหาผมมาว่ะ
อืม เมื่อวานเพิ่นฮู้เด้พี่น้องป้าเมาเพิ่นเลยมาหาถามหามันไปทางใด
อืม
<laughs> สองเถาพี่น้องงอมๆแง้มๆผสมปูนกับหนึ่งสาบ ทองกับหิวปูนไปให้ลุงเลิน นี่ถือว่างามเลยแหละพี่น้อง สาบห้องนอน
เขาได้สามห้องนอน
โทรศัพท์
ว่าสิให้แล้วมื้อนี้ห้องนอนนะยังแล้วแค่ไหนยังอีกแค่หนึ่งด้านหน้า ว่าสิให้แล้วมื้อนี้ห้องนอน
สิได้มาอยู่เนาะเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
เพิ่นมาเลย
เพิ่นขึ้น
แต่เพิ่นสิมาขึ้นไว้เพิ่นว่า
สิมาขึ้นไว้
มาขึ้นไว้มีเหือมีแห้งเพิ่นจะกลับไปอีกก็มีเพิ่นว่า อยู่ไปซะก่อนพักผ่อนก่อนเพิ่นขึ้นพักเพิ่นก็แห้งแห้งไข่ บ่ได้เรื่อง ไข่เป็นเดือนแล้วเพิ่นไข่อะไรยังบ่ฮู้
เหงาเลยพี่น้อง เหงาโกโซอยู่ ไปเบิ่งงัวก่อน ยันลอยไปเข้าหัวข้าเจ้า ป้าทองกับลุงเลินพี่น้องสาบ แพงคนเพื่องมาแล้วค่ะ เอาเพื่องให้กิน บ่ได้อยู่พี่น้อง สีบ่ายๆว่าแพงก็สิออกไปหายายอ้วน เกี่ยวข้าวอีก ใช้รถไถมารถไถหนึ่งพี่น้อง จองลงสิเบิด เมื่อยพี่น้องเอ้ย หญ้าก็เบิด ปล่อยให้กินแบบนี้แหละพี่น้อง พี่น้องมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิขอกล่าวคำอำลาเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่ผู้สู่คน ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศ เบิดทุกๆ ท่านเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ทั่วโลกเลยเนาะ สบายดี สบายดีบัดนี้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง